เดี๋ยวค่อยยืมเก้าอี้หมูได้ เดินไปให้ถึง เดินเอาหน้าเข้าไปหาเป้าหมายอย่าเดินถอยหลัง เดินเข้าไปให้ถึงเลยเดินเข้าไปให้ถึง แล้วให้ถึงก่อนให้ถึงก่อนแล้วค่อยหมุน